ครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ งานศิลปะมีชีวิตการปลูกไม้แคระไม้จำลอง ไม้ดัด วันนี้จะมาทำการเสนอ การเทคนิคการปักชำเพรมน่าไต้หวัน ว่าปักชำอย่างไรให้ติดง่ายไม่เน่าครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ กิ่งก็กิ่งใหญ่พอสมควรครับ ทำการหั่นความยาวเท่า ฝ่ามือ สังเกตว่าทางไหนเป็นโคน ต้องเรียงไว้เพื่อจะได้ เราจะได้ไม่หลงว่าเป็นโคนหรือเป็นปลาย เพราะว่าถ้าเอาโคนลงจะติดง่าย ถ้าเอาปลายลงก็ติดเหมือนกันแต่ว่าจะช้ากว่า ครับ เดี๋ยวรอดูวิธี ชำกันเลยครับ เมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการปักชำกันเลยครับ สังเกตว่าผมจะ ใส่ดินไม่มากเพราะว่าจะกันเน่า ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินร่วนธรรมดา ที่ไม่มีปุ๋ยคอกไม่มีปุ๋ยหมัก จะเป็นดินจืด ถึงจะได้ผลจะออกรากดีถ้าดินร่วนนี่จะออกรากรอบดี ถ้าดินเหนียวก็ได้เหมือนกันแต่รากจะไม่ค่อยรอบเท่าไหร่ครับ กิ่งที่เตรียมไว้ก็ต้องจัด เป็น ทางเพื่อจะไม่ให้หลงว่าทางโคนทางไป เราก็จัดไว้แล้วมาทำการชำกันเลยครับ ทางนี้คือทางโคน ก็ จิ้ม ปักลงไป จนเกือบถึงก้นกระถางก้นถุง ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตติดตามผลกันว่าจะได้ผลแค่ไหนขนาดไหนกับอัตราการ งอกการ รอด แล้วก็นี่คือ ต้นที่ชำไว้ติดแล้วได้6 เดือนแล้วครับนี่ คือตัวอย่างที่ติดแล้ว ปักชำได้อายุ6 เดือน ก็ติดทุกต้นครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ